ใครกำลังมองหารหัสไก่ตัน Blox Fruits King Legacy ต้องร้านนี้เลย REXIZ SHOP บริการกด game pass Blox Fruits King Legacy และ Anime Fighter บริการกดผล Blox Fruits King Legacy บริการกดเพชร All Star Tower Defense บริการกดตัว Anime Fighter และยังมีบริการรับฟาร์มรหัส Blox Fruits และ King Legacy อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลย LAWA BUX บริการจำหน่าย toy code และ วี ไอ พี Server บริการกด game pass Blox Fruits King Legacy และ Anime Fighter สูงถึง rate แปด บริการกดผล King Legacy rate แปด บริการกดผล Blox Fruits บริการเติมเพชร All Star Tower Defense rate แปด และที่สำคัญทางร้านยังมีบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้ม ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ และในวันนี้ผมได้เอารหัสเลเวลหนึ่งไปตีบอสน้ำแข็ง เพื่อจะหาดาบเรนโงคุที่โลกสอง จะยากและโหดแค่ใดเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะน้ำแข็งนะครับ คุณผู้ชมก็คงจะสงสัยใช่ปะล่ะว่าทำไมผมบอกว่าเลเวลหนึ่งแต่ว่าผมเวลแปดสิบแปด ก็เพราะว่าคลิปเนี่ยมันเสียยังไงล่ะ ผมก็เลยมาเริ่มจาก แปดสิบแปด เลยละกัน ตอนนี้ผมกับเพื่อนๆกำลังฟาร์มเลเวลเพื่อที่ขึ้นไปตีเรนโงคุนั่นเองนะครับ แต่เนื่องด้วยผลระเบิดเนี่ย damage มันค่อนข้างที่จะเบา ผมกับเพื่อนๆก็เลยจะไปเปลี่ยนผลกันนะนะ แต่พอมาถึงเกาะก็นึกออกว่าเงินผมเนี่ยมันไม่พอในการสุ่มผล ผมก็เลยจะไปซื้อผลเอาเลยละกัน แต่ผลที่ผมซื้อมาก็ไม่ได้ผลโหดอะไร เพราะว่าผมก็มีงบแค่นี้ก็เลยตัดสินใจซื้อผลหนามมาใช้ ก็คาดว่ามันน่าจะดีพอสมควรเลยละกัน ผมก็ได้กลับมาฟาร์มอีกเช่นเคย ตานี้ก็รอให้เพื่อนตี มอนให้เลือดเหลือน้อย แล้วคอยเข้าไปตี แต่เลือดผมมันก็น้อยเหมือนกัน ก็เลยแลกกันไปคนละตัวกับมอนละนะ ผลหนามก็แรงใช้ได้ แต่ว่ามันก็ยังแรงไม่สุด มันก็ไม่สามารถตีบอสน้ำแข็งได้เหมือนเดิม แต่ผมก็ต้องใช้มันต่อไปจนกว่าจะได้ผลใหม่มาใช้ละนะ โอเค เลิกพูดมากแล้วไปฟาร์มต่อ จากนั้นผมก็ได้ใช้ skill ใหญ่เข้าไปใส่มอน ปรากฏว่ามันก็แรงเหมือนกันนี่หว่า ผมก็เลยใช้มันฟาร์มอย่างต่อเนื่อง เอาละแปลงร่างแล้วก็หมุนเข้าไปเลย สุดยอด นี่เป็นการฟาร์มที่โคตรเร็ว แต่ damage ก็ยังไม่พอเท่านั้นแหละ แต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้ ผมก็เลยใช้ skill เข้าไปอีกรอบนึง ปรากฏว่าครั้งนี้มันสามารถฆ่ามอนได้แบบรัวๆ ผมก็เริ่มติดใจ พอผมฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อย ผมก็ได้คิดว่าจะลองขึ้นไปตีบอสน้ำแข็งดู เพราะว่าผลหนามเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแรงเลย และการที่จะขึ้นไปตีบอสมันก็โคตรที่จะลำบากเลย เพราะว่าเราเนี่ยมันแค่เลเวลนี้ไง กระโดดก็ได้แค่ครั้งเดียว เมื่อผมขึ้นมาถึง ผมก็ไม่รีรอที่จะวิ่งไปหาบอสอย่างทันที อยากจะลอง skill เต็มที่แล้ว วิ่งเข้าไปเลยเบคอนคุง แต่เมื่อผมกำลังจะเข้าไปตี สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผมตายอีกแล้วครับคุณผู้ชม แต่ก็เนื่องด้วยเราผ่านอะไรมาเยอะ แค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ผมก็คิดจะเข้าไปตีมันอีกรอบนึง แต่ทันทีที่ผมจะเข้าไปตีบอสมันก็ได้ใส่ skill มาอีกแล้ว ผมก็ตายอีกเช่นเคย จากนั้นน้องผมก็เอาผลไฟมาให้ผมกิน ผมก็ไม่ลีลาเลยที่จะกิน เพราะว่าผมก็เบื่อผลหนามเต็มทีแล้ว ผมก็จะขึ้นไปฟาร์มอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่จะขึ้นไปฟาร์มก็ขอฟาร์ม mastery ก่อนละกัน แต่ทันทีที่ผมเนี่ยได้เปิด skill เข้าไป สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือผมตาย แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้เพื่อคนดูสุดน่ารักที่ขอกันเข้ามาเยอะ ผมก็ได้ใส่ skill ด้วยทั้งหมดที่มีทำให้เลเวลเนี่ยพุ่งพรั่นเข้าไปในตัว และขณะที่ผมกำลังชะล่าใจสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกก็กลับมาอีกครั้ง นั่นคือผมตายอีกแล้ว แต่เนื่องด้วยผมเรียนรู้จากประสบการณ์ มันก็เลยทำให้ผมกลับมาฟาร์มได้อย่างง่ายดายอีกครั้งหนึ่ง จากนี้ต่อไปชีวิตคงจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นเยอะ จากนั้นผมก็เริ่มฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มอีกครั้งหนึ่ง และขณะที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ โรงงานก็ได้เกิดขึ้นมา ผมและเพื่อนๆก็เลยลองจะไปตีมันดู เพราะว่า damage ผมอาจจะพอแล้วก็ได้ ก็เลยพากันขึ้นเรือไปตี แต่เหมือน damage ของผมเนี่ยมันเหมือนมดกัดเลยทีเดียว เบายิ่งกว่าซะอีก นี่เก่าเข้าไปเลย แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิด damage ผมไม่พอจนทำให้ผมไม่ได้รับของนั่นเอง จากนั้นผมก็ได้กลับมาฟาร์มมาร์ต่อ ให้มันครบ หนึ่งร้อย ผมจะได้ขึ้นไปตีบอสน้ำแข็งได้ชิวๆนั่นเอง ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ นาที ในที่สุดมาร์ของผมก็จะครบ หนึ่งร้อย สักที ตีเข้าไปเลย skill สุดท้าย พอครบ หนึ่งร้อย มาร์สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็ไม่ใช่อะไรเลย นั่นก็คือการเข้าไปตีบอสน้ำแข็งนั่นเอง ตอนนี้ผมอยากได้ดาบเรนโกคุเป็นอย่างมาก ผมก็ได้ใส่ skill เข้าไปแบบไม่ยั้ง เพราะคาดว่า damage ผมก็คงจะพอ แต่จากนั้นเองบอสมันก็ได้กระเด็นออกมาแล้วปล่อย skill ใส่ผม ผมก็ได้ตายเช่นเคยแม่ตายทุกรอบเลย ผมก็เลยเปลี่ยนแผนการให้บอสเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วเราก็ยืนตีบอสตรงนี้ข้างนอกอย่างชิวๆ ตอนนี้สบายมาก มาลุ้นกันว่าผมจะได้ดาบเรนโกคุไหมสำหรับบอสตัวแรกนี้ เวลาผ่านไปนานมาก แต่ผมก็ยังคงตีบอสตัวนี้อยู่ และขณะนั้นเอง ขณะที่ผมกำลังตีบอสตัวนี้ อยู่ดีๆมันก็เดินออกมา bug หลุดสินะ ชิบหายแล้ว แต่ทันใดนั่นเองผมก็ไม่คิดเลยว่าเราจะได้เลเวลด้วย แล้วตอนนี้ผมก็คงต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเพราะว่าบอสตัวนี้มันตายแล้ว หาบอสตัวต่อไปได้เลย หลังจากเปลี่ยนเซิร์ฟผมก็ได้ใช้วิธีเดิมก็คือให้คนเข้าไปล่อบอสให้ไปติดกำแพง แล้วเราคอยตีมัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะลำบากมาก เพราะว่าบอสตัวนี้มันต้องตามเราออกมา ผมก็เลยต้องยิง skill เข้าไปเพื่อที่ขังบอสไว้ข้างในนั้น แล้วตอนนี้บอสก็เข้าไปติดข้างในอย่างที่เราต้องการแล้ว ผมและเพื่อนๆก็ไม่รีรอที่จะตีมัน เวลาที่ผมและเพื่อนๆใช้ตีบอสตัวนี้เป็นเวลาที่ยาวนานมาก แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันจะ drop กุญแจให้ผมไหมแต่ก็ต้องลองทำดูเพื่อคนดูที่น่ารัก และตอนนี้ damage ผมก็เพียงพอแล้ว ผมเลยให้เพื่อนๆช่วยกันตีมันให้ตาย จะได้จบตัวนี้ได้ไวๆและจะได้ต่อตัวอื่นเลย และในขณะที่ผมกำลังยิงไฟเข้าไปนั้นไอ้บอสตัวนี้ก็ได้ใส่ skill สวนกลับมาตายสิครับ แล้วตอนนี้ดูเหมือนบอสจะตายแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้กุญแจอีกเช่นเคย เริ่มลังเลเหมือนกันว่าเราจะสูญเปล่าหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ผมก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟต่อไป แล้วตอนนี้เราก็พยายามจะทำ bug กับบอสตัวที่ สาม โดยปา skill เข้าไป แต่ก็โดนเพื่อนนะนะจริงเป็นลูกข่างเลย แล้วตอนนี้บอสก็ได้ bug เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยสำหรับไอ้บอสตัวนี้ ผมก็ได้ตีต่อไป แต่ดูเหมือนบอสมันจะหลุดอีกแล้วใช่ไหมนั่นไงกูว่าละกลับมาอีกแล้ว หนีสิครับรออะไรล่ะตอนนี้ แล้วในที่สุดก็ทำ bug ได้จนได้ ผมก็ได้ตีต่อไปจนกว่าจะได้กุญแจนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองคน เพราะอีกคนหนึ่งโทรศัพท์เน่าไปแล้ว ตอนนี้เราก็ได้กะระยะว่าบอสมันอยู่ตรงไหนบ้าง โดยการรอให้บอสเนี่ยมันยิง skill หรือว่ายืนด้านหน้าเพื่อนนั่นเอง แล้วก็คอยยิง skill ตามที่เพื่อนยืน นั่นแหละคือวิธีมองของผม ตอนนี้ก็เป็นบอสที่ สาม แล้ว ผมก็ได้แต่หวังว่ามันจะ drop กุญแจให้ผม ไม่ดอกใดก็ดอกหนึ่ง ขอเป็นดอกห้องสมุดก็ได้ เพราะว่ามันจะได้เป็นเครื่องยืนยันว่าผมสามารถรับกุญแจเรนโกคุได้ และตอนนี้ damage ผมก็ได้เพียงพอแล้ว ก็เลยให้เพื่อนๆช่วยกันตีครั้งหนึ่ง จะได้จบไวๆ และขณะที่ผมปล่อย skill ครั้งสุดท้ายออกไปนั้น สิ่งที่ได้ออกมาพร้อมเลเวลก็คือกุญแจห้องสมุด ถึงมันจะเป็นแค่กุญแจห้องสมุด แต่มันก็คือเครื่องหมายยืนยันว่า ผมเนี่ยสามารถรับกุญแจเรนโกคุได้ ตอนนี้รู้สึกเริ่มมีหวังขึ้นมาเยอะเลย และตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟอีกครั้งแล้ว ดูเหมือนว่าบอสจะเกิดมาพอดีเลย รอเพื่อนเข้ามาแล้วเราค่อยตีพร้อมกันแล้วกัน แต่เนื่องด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผม ที่สงสัยว่าบอสมันจะตีขึ้นมาได้ไหม มันก็ทำให้ผมได้ตีบอส แล้วบอสก็ได้เปิด skill ขึ้นมาทำให้ผมต้องจบชีวิตลงอีกครั้งแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ได้กลับมาอยู่กับ bug อีกเช่นเคย นั่นก็คือให้มันติดกำแพงแล้วก็ตีมันอีกครั้งหนึ่ง และในช่วงนี้ผมขอเร่ง speed คลิปเลยละกัน เพราะว่ามันก็เป็นแต่ช่วงเดิมๆ ภาพเดิมๆ ก็คือการตีบอสเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นผมจะเร่ง speed มันเลยละกัน ตอนนี้ damage ของผมได้พอแล้วก็เลยให้เพื่อนๆมาตีอีกเหมือนเดิม มาลุ้นกันว่าผมจะได้กุญแจไขห้องเรนโกคุไหม แล้วบอสก็ได้ตายลงไปอีกเช่นเคย แต่ก็ยังไม่ได้กุญแจ เริ่มจะลังเลแล้วด้วย แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้และรีบหาเซิร์ฟใหม่ เพื่อจะรีบตีมันให้ตาย จะได้กุญแจสักทีไหมเนี่ย ตอนนี้เพื่อนๆได้ทำ bug ไว้รอเราแล้ว เราก็แค่มาตีให้ตายแค่นั้นเอง แต่ผมก็มั่นใจได้เลยว่าผมก็ต้องได้กุญแจมันอย่างแน่นอน เพราะตัวนี้มันแตกต่างไปจากตัวอื่น เพราะว่ามันทำ bug ง่ายยังไงล่ะ <laughs> เกี่ยวไหม และตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงที่เราต้องลุ้นกันแล้วว่าเราจะได้กุญแจไหม ตายยากซะด้วย และตอนนี้ผมและเพื่อนๆได้รวมพลังแห่งมิตรภาพ เพื่อสัตว์ skill ครั้งสุดท้ายเข้าไป และสิ่งที่ผมคิดมาตลอดก็เกิดขึ้น นั่นก็คือผมได้กุญแจเรนโกคุมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมดีใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้คือกระโดดไปกระโดดมาเลย ผมก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปรับดาบ เพราะว่าผมจะมาทำปกคลิปนั่นเอง <laughs> ตีตั้งนานเพื่อปกคลิป สุดยอดไปเลย นี่ไง ฟันเข้าไปโคตรเท่ แล้วตอนนี้ก็คงต้องถึงเวลาแล้วสินะ ที่ผมก็ต้องพูดว่าขอตัวลาไปก่อน เพราะว่านี่ก็เป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเกินสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย มีอะไรเสนอมาให้ผมทำสามารถเสนอเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย